สวัสดีครับ มาดูพระที่เหมามาเมื่อตอนเที่ยงนะครับ ก็คัดมา ที่ว่าพอมีราคานะครับ กิ่งชัยนาทนะ กิ่งชัยนาทเมื่อก่อนเล่นกัน พันห้าถึงสองพันเลยนะ กิ่งชัยนาท กิ่ง รุ่นเดียวนะครับ ที่ ออกที่ชัยนาทนะ กิ่งชัยนาท กิ่งชัยนาทพร้อมกล่อง นะครับ สวยเดิมเอาไป เอาไปสักหกร้อยอ่ะเอาหกร้อยบาท เหรียญหล่อหลวงพ่อเชิญ ปีสามเจ็ด เหรียญหล่อหลวงพ่อเชิญปีสามเจ็ด เหรียญหล่อหลวงพ่อเชิญปีสามเจ็ดเอาสี่ร้อยแล้วกัน หลวงพ่อเชิญอยุธยาปีสามเจ็ด ปีลึกนะสามเจ็ดเนี่ยถือว่าลึกแล้ว สี่ร้อยบาท เหรียญเงินหลวงปู่สุขปีสามแปด เหรียญเงินหลวงปู่สุขปีสามแปด เนื้อเงินเนี่ย ลงยาเนี่ยเดี๋ยวนี้เนื้อเงินลงยาออกต้องมีสองพันห้าถึงสามพันนะพระใหม่ อันนี้เนื้อเงินปีสามแปด หลวงปู่สุขลงยาเนื้อเงินปีสามแปด ลงยาแดงเอาหนึ่งพันบาทแล้วกันนะมันเป็นเป็นพระเหมา ราคาก็เฉลี่ยกันไปเปิดขายไวๆหนึ่งพันบาท รูปหล่อหลวงพ่ออยู่รุ่นหกเอ้ยรุ่นหนึ่ง พรหมบุรีวัดพรหมบุรีสิงห์บุรีปีสามเจ็ด น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับดูวิธี เนื้อเงินนะเนื้อเงินชัวร์ เนื้อเงินชัวร์แน่นอนเนื้อเงิน หลวงพ่ออยู่หลวงพ่ออยู่ปีสามเจ็ดเนื้อเงินรุ่นหนึ่ง เอาแปดร้อยแล้วกันนะครับ เหรียญหลวงพ่อผางปีหนึ่งเก้าพร้อมกล่อง เหรียญระฆังหลวงพ่อผางปีหนึ่งเก้าพร้อมกล่อง เอาห้าร้อยนะครับสวยแชมป์โลกเลยนอนกล่อง ห้าร้อยบาท ปกเจ้าคุณนอ อ่าเนื้อเหลือง ปกเจ้าคุณนอเนื้อเหลืองเอาเจ็ดร้อยนะครับปก เหรียญหลังลายเซ็นหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งเจ็ด เหรียญหลังลายเซ็นหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งเจ็ด สิบสองเมษาปีหนึ่งเจ็ดเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพระได้เงินเกิน หนึ่งพันห้าร้อยบาทปีหนึ่งเจ็ด หลังลายเซ็น น่าจะเป็นกล่องเดิมด้วยนะครับ ปิดตาเมกพัทรุ่นหนึ่งหลวงพ่อเชิญนะครับเอาห้าร้อยบาทนะเนื้อเมกพัท ปิดตารุ่นแรก เมกพัทหลวงพ่อเชิญห้าร้อยบาท เหรียญเงินหลวงพ่อเดิมวัดเขาใบไม้ ปัญหาคือแกะออกจากกล่องไม่ค่อยได้ มาแล้ว เนื้อเงินหลวงพ่อเดิมวัดเขาใบไม้ เอาไป หนึ่งพันบาทนะครับเนื้อเงิน ปีสาม เนื้อเงินเนื้อเงินไม่มีปีบอกนะแต่ดูแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่า น่าจะต่ำกว่าสี่ปีสี่ศูนย์นะน่าจะเป็นสามกว่านะครับวัดเขาใบไม้ เนื้อเงินหนึ่งพันบาท พระหยกหินแกะหลวงพ่อวิริยังนะครับเจ็ดร้อยบาท ยกหินแกะหลวงพ่อวิริยังเจ็ดร้อยบาทอุ้ย มีดปากกา หลวงพ่อ มีดปากกาหลวงพ่อเสน่ห์ วัดสว่างอารมณ์นะครับวัดสว่างอารมณ์ เสาห้าปีสี่ศูนย์หลวงพ่อเสน่ห์วัดสว่างอารมณ์ปีสี่ศูนย์ เสาห้าแปดร้อยบาทนะครับ ไปไม่ได้ ก็ได้ แปดร้อยบาท ไตรมาสหลวงพ่อแพรสวยแชมป์ ปีหนึ่งหกห้าร้อยบาทนะครับไตรมาสหลวงพ่อแพร ปีหนึ่งหกห้าร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อแพรปีศูนย์แปดหกร้อยบาท ก็ไหลทองนะแต่ผิวออกเปิดหน่อย เหรียญอาจารย์ฟั่น อาจารย์ฟั่นเหรียญอาจารย์ฟั่น เหรียญอาจารย์ฟั่นเอาหนึ่งพันบาทนะครับผิวหิ้ง สวยผิวหิ้ง หนึ่งพันบาท อาจารย์ฟั่น หนึ่งพันบาท หลวงพ่อขอมปีหนึ่งหนึ่งสี่ร้อยบาท จุบนิกเกิลแน่เลย รับเสด็จหลวงพ่อคูณ เอาหนึ่งพันบาทนะครับรับเสด็จหลวงพ่อคูณหนึ่งพันบาท หลวงปู่ เอ้ยพ่อท่านเจิมนะพ่อท่านเจิมวัดหอยลาก ทางใต้อันนี้พระผมเองนะครับ พ่อท่านเจิม เอาเอาหกร้อยพ่อท่านเจิมวัดหอยลากหกร้อยบาท สร้อยพร้อมพระหนึ่งองค์เป็นพระเนื้อเมฆพัดปิดตา สร้อยพร้อมพระปิดตาเอาสี่ร้อยแล้วกันนะ ใครสนใจก็เอ้ยตะกรุด เออหรือตะกรุด ตะกรุดหลวงพ่อคำ ตะกรุดหลวงพ่อคำ เนื้ออลูมิเนียมนะครับเนื้ออลูมิเนียมจะเบาตะกรุดหลวงพ่อคำ ชาติสุโขนะเอาหนึ่งพันบาท แล้วก็คดอะไรเนี่ย เอาสักเจ็ดร้อยแล้วกันนะคด ถักลวดเนี่ยเจ็ดร้อยพอนะใครสนใจก็ ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะขอบคุณครับสวัสดีครับ